สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาทำโจทย์เกี่ยวกับตรีโกณมิติกันอีกข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ลักษณะเป็นโจทย์ของแพท1นะครับ โจทย์กำหนดมาว่า 5 คูณกับวงเล็บ sin a บวกกับ cos a เนี่ย แล้วก็บวกด้วย2 sin a cos a เท่ากับ 0.04 นะครับ แล้วจงหาค่าของ 125 คูณกับวงเล็บในวงเล็บนะครับ sin กำลัง 3a บวก cos กำลัง 3a แล้วก็มาบวกกับ 75 sin a cos a เนี่ย มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะครับ จากที่ทำเนี่ย ที่ครูทำดูครูสังเกตเห็นตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้ ก็คือ2 sin a cos a มันมีลักษณะคล้ายพีชคณิต แต่ถ้าเกิดว่าเราดูจากโจทย์ตัวนี้แล้วเนี่ย ค่ามุมเนี่ยมันเป็นค่ามุมตัวแปรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะตักเข้ามาสู่ในเรื่องของพีชคณิตนั่นเองนะ ถ้ามันเป็น2 sin a cos a ครูมองไปแล้วมันเหมือนพีชคณิตที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นครูก็เริ่มเลย และกำลังสองสมบูรณ์เนี่ย เราก็จะพบเอกลักษณ์อย่างหนึ่งถูกไหม sin กำลัง 2a บวกกับ cos ยกกำลัง 2a เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 1 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครูมองงี้บ้าง sin กำลัง 2a บวกกับ cos กำลัง 2a แล้วบวกเข้าด้วย2 sin a cos a ข้างซ้ายบวกเข้าด้วย2 sin a cos a ข้างขวาก็ต้องบวกเข้าด้วย2 sin a cos a ด้วยนะครับ เนื่องจากมันเป็นเครื่องหมายเท่ากับไง ข้างซ้ายโดนทำอะไรข้างขวาโดนด้วยตลอดเสมอ จากนั้นนะครับ ด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับปุ๊บมันก็เหมือนกับอะไร หน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นกูได้ละ มันก็คือ sin a บวกกับ cos a ทั้งหมดยกกำลังสองเห็นไหมมีค่าเท่ากับ1บวกด้วย2 sin a cos a จากนั้นครูจัดรูปอีกนิดนึง ก็จะได้เท่ากับ2 sin a cos a มีค่าเท่ากับ1อ๋อเดี๋ยวผิด เราย้าย1ไปลบสิเนาะ ก็จะกลายเป็นวงเล็บsin a บวกกับ cos a ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย1นั่นเอง โอเคไหม จากนั้นครูตั้งไว้ให้มันเป็นสมการที่1ไปเลย แล้วก็ไปแทนในตัวโจทย์นะครับแทน1ในโจทย์ซะ ได้ว่าไง เดี๋ยวครูขึ้นไปดูข้างบนนิดนึง โจทย์บอกว่า5คูณวงเล็บ sin a cos a บวกกับไอ้ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 0.04 ได้เรียบร้อย งั้นก็จะได้กลายเป็น5คูณกับวงเล็บ sin a บวกกับ cos a แล้วก็บวกด้วย2 sin a cos a ใช่ไหม เราเอา1ไปแทนละ ก็จะกลายเป็น วงเล็บ sin a บวกกับ cos a ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย1มีค่าเท่ากับ 0.04 จากนั้นเพื่อให้มองรูปแบบมันง่ายขึ้น ครูแทนเป็นตัวแปร ตัวแปรแทนเข้าไป แทนเป็นไอตัววงเล็บ sin a บวกกับ cos a ซะ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 5x บวกกับ x กำลัง2ลบด้วย 1 เท่ากับ 0.04 โอเค จัดรูปดีๆสิ x กำลัง2บวกกับ 5x ลบด้วย 1.04 มีค่าเท่ากับ 0 นี่ไงเสร็จละ เสร็จไปช่วงหนึ่งนะ เราก็ต้องมาแยกตัวประกอบต่ออีกนิดนึงอ่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการแยกตัวประกอบเพื่อหาค่า x นั่นเองนะครับ ทีนี้ครูเกลียดมากเลยในทศนิยมเนี่ย เพราะฉะนั้นครูเคลียร์เลย มันเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจับ 100 เพราะมี0 2ตัวคูณตลอดไปซะ 100 x กำลัง2บวกด้วย 500 x ลบด้วยกลายเป็น 104 ข้างนี้0คูณอะไรก็ได้0โอเค จากนั้นครูหาร 4 ตลอด เอา 4 ไปหารตลอด ก็ได้เท่ากับ 125 x ลบด้วย ตรงนี้หารด้วย 4 กลายเป็น 26 นี่หาร 4 ก็ 0 อยู่ดี แล้วก็แยกตัวประกอบซะ อันนี้ครูแยกมาแล้วนะครับ ได้กลายเป็นตัวนี้ 5x อันนี้เป็น 26 1 อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าครูได้ค่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน5กับลบ26ส่วน5นั่นเอง ทีนี้ขอแทนค่าคืน x แทนคืน เมื่อกี้เราได้ x เท่ากับเท่าไหร่นะ เราแทน x เท่ากับเท่าไหร่ sin a บวกกับ cos a ใช่ไหมครับ ได้ละ เพราะฉะนั้นครูได้ตรงนี้ว่า sin a บวก cos a มีค่าเท่ากับ1ส่วน5ถูกไหม1ส่วน5กับลบ26ส่วน5นะครับ ทีนี้อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงปึ๊บค่าของ sin ของมุมใดๆก็แล้วแต่จะมีค่าได้มากสุดเนี่ยคือ1แล้วน้อยสุดก็คือลบ1ถูกไหมเช่นเดียวกันค่า cos ของมันมากสุดก็บวก1ลบน้อยสุดก็ลบ1เพราะฉะนั้นถ้าครูจับบวกกันแล้วเนี่ย บวกกันมันก็เป็นได้แค่มากสุดคือ2แล้วน้อยสุดก็เท่ากับลบ2นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าให้เราสังเกตตรงนี้นะครับลบ26ส่วน5ถ้าครูหารแล้วมันกลายเป็นลบ5จุดกว่า เกินนี่เกินจากลบ2เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ตัดทิ้งสรุปก็คือตอนนี้เราได้ละ sin a cos a เท่ากับ1ส่วน5นั่นเองโอเค จากนั้นครูแทน ลงไปในสมการที่1ซะ ดูนะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูสมการที่1ก่อน นี่สมการที่1อยู่นี่ก็ได้เป็น2 sin a cos a เท่ากับไอตัวนี้กำลัง2ลบ1โอเคเคลียร์เลยกูก็จะกลายเป็น2 sin a cos a เท่ากับ ไอ้นี่กำลัง2ใส่ไปเลยแล้วกัน1ส่วน25ลบด้วย1นะครับอ่ะไล่ต่อ sin อ๋อยังไม่ย้าย2 sin a cos a เท่ากับอันนี้ลบกันได้เท่าไหร่ครับ24ลบด้วยนะลบ24ส่วน25เพราะฉะนั้น เอา2ย้ายไปอีกทีหนึ่งกลายเป็น sin a cos a มีค่าเท่ากับลบ12ส่วนด้วย25นั่นเอง ได้ละ1ตัว เก็บไว้ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปแทนในตัวโจทย์ไงฮะ เนี่ยขึ้นไปดูตัวโจทย์สิ โจทย์มันมีนี่ไง sin a คูณกับ cos a อยู่ถูกไหม ต่อไป เราจะต้องมาหาตัวนี้กำลัง3นะครับ ไม่เป็นไร ก็เล่นต่อเลยจากตรงนี้ จากค่าที่เราได้ตรงนี้ครับ นี่ นี่ค่าตรงนี้ เนื่องจาก เดี๋ยวครูเอามาเขียนใหม่แล้วกัน ก็จะได้ว่า จาก sin a บวกกับ cos a มีค่าเท่ากับ1ส่วน5ใช่ไหมครับ ครูจับยกกำลัง3ทั้งสองข้าง จัดไป ยกกำลัง3ทั้งสองข้าง แล้วมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อน ขี้เกียจเขียนค่า sin a อะไรพวกเนี้ย cos a มันยาว เรามาแยกตรงนี้ก่อน อันนี้กลายเป็น x กำลัง3กำลัง3สมบูรณ์ใช่ไหมครับ พอจะจำได้ใช่ไหม x กำลัง3บวกกับ3 x กำลัง 2y บวกด้วย3 x y กำลัง2แล้วก็บวกด้วย y กำลัง3โอเค ทีนี้ครูจัดรูปใหม่กลายเป็น x กำลัง3บวกกับ y กำลัง3แล้วก็บวกกับ3 x y คูณกับ x บวก y ใช้ดึงตัวร่วมที่2พจน์หลังนะ นี่จากตรงนี้ครูมาแทนค่าฝั่งนี้ซะ ก็จะกลายเป็นด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย นะก็จะมีค่าเป็น sin กำลัง 3a บวกกับ cos กำลัง 3a โอเคนะครับ แล้วก็บวกกับ3 sin a cos a แล้วคูณด้วย sin a บวกกับ cos a ไม่พอละ sin a บวกกับ cos a โอเค แล้วมีค่าเท่ากับ1ส่วน125ไล่ต่อ เพราะฉะนั้นแทนค่าตรงนี้ซะ แทนค่าตรงนี้ซะ เมื่อกี้เราได้อะไรนะครับ ไอ้ sin a cos a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ sin a cos a มีค่าเท่ากับลบ12ส่วนด้วย25ได้ ไอ้นี่มีค่าเท่ากับ1ส่วน5 1ส่วน5เพราะฉะนั้นแทนค่าเข้าไปก็จะได้ว่าไง ก็จะกลายเป็น sin กำลัง 3a บวกกับ cos กำลัง 3a บวกด้วย3คูณด้วยลบ12ส่วน25แล้วก็ซัดต่อด้วย1ส่วน5อีกทีหนึ่งเท่ากับ1ส่วน125อ้าวจัดรูป เพราะฉะนั้น sin ย้ายไปข้างขวาให้มันหมดเลย บวกกับ cos กำลัง 3a จะได้อยู่แล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน ไอตัวตรงนี้นะครับ เสร็จสับปุ๊บมันได้เท่าไหร่เนี่ย ก็จะกลายเป็น อะไรนะ ลบ ถูกไหมลบ36ส่วนด้วย25ถูกป่ะ ครูย้ายไปฝั่งนู้น เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นลบ3ลบ36ถูกละ แล้วย้ายไปฝั่งนู้นเลยกลายเป็นค่าบวก ส่วนด้วย125เหมือนจะผิด แล้วย้ายไปกลายเป็นค่าบวกนะครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ บวกเลย37ส่วนด้วย125ตัวย่อยได้เรียบร้อย นี่คือค่าของ ไซน์กำลัง3บวกกับ cos กำลัง3เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปดูที่โจทย์ถามหาก่อน โจทย์เขาต้องการอะไร โจทย์ต้องการ เท่าไหร่นะครับ125ถูกไหมคูณกับ ไซน์กำลัง 3a บวกกับ cos กำลัง 3a แล้วก็บวกด้วย75คูณกับ sin a cos a แทนเลย เพราะนั้นได้เท่ากับ125คูณกับ37ส่วนด้วย125โอ้โหตัดกันโชะโชะ บวกกับ75คูณกับ sin a cos a แล้วเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะ sin a cos a ก็คือ ลบ12ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ25ใช่ไหม ตัดเลย125ตัดซะ นี่อันนี้25 1 25 25 3ถูกไหมเพราะฉะนั้น ก็เลยมีค่าเท่ากับ37ลบด้วยไอ้3เนี่ยไปคูณลบ12กลายเป็นลบ36ตอบเท่าไหร่เอ่ย51นั่นเอง เรียบร้อยนะครับข้อนี้ เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปแทนที่ตัวโจทย์นี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ1นั่นเอง